กลางค่ำคืนที่เงียบสงัด ลมเย็นพัดผ่านป่าฝนชื้นของภาคเหนือ กลิ่นดินหลังฝนตกยังลอยอ้อยอิงอยู่ในอากาศ เสียงแมลงกลางคืนดังประสานราวกับบทสวดของธรรมชาติ ร้อยโทอารัน ยืนอยู่ข้างรถบรรทุกทหารที่จอดกลางทางลูกรัง เขาเพิ่งกลับจากภารกิจฝึกซ้อมลับ เหงื่อเย็นซึมตามต้นคอภายใต้เครื่องแบบเปียกชื้น เขากวาดสายตาไปรอบบริเวณ เพื่อนร่วมหน่วยอีกสามนายยังคงตรวจเช็คอาวุธ ไฟฉายส่องวูบวาบสะท้อนในหมอก แสงสีนวลนั้นเผยให้เห็นรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ฝังลึกในโคลน อารันก้มลง รอยเท้านั้นไม่ใช่ของมนุษย์ นิ้วเท้ายาวและเว้าลึกเกินไป หัวใจของเขาเริ่มเต้นแรงในอก พวกเราไม่ได้อยู่คนเดียว เขาพูดเสียงแผ่ว แต่ไม่มีใครตอบ เพียงเสียงลมหายใจของป่า และเสียงกรอบแกรบจากพุ่มไม้ที่อยู่ไม่ไกล อารันยกปืนขึ้น นิ้วแตะที่ไกเหงื่อไหลลงมุมปาก แสงไฟจากไฟฉายอีกดวงดับลงกระทันหัน ความมืดเข้าปกคลุมทุกสิ่ง เสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบพวกเขา เหมือนบางสิ่งกำลังสำรวจ เหมือนรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนทุกย่างก้าว อารันสูดลมหายใจลึก กลิ่นเน่ากระคลุ้งจู่ๆก็ลอยมา กลิ่นเหมือนเลือดผสมดินเปียก เขาหันไปทางเสียงขยับหลังต้นไม้ใหญ่ เงาร่างหนึ่งสูงกว่ามนุษย์ธรรมดา มันขยับช้าๆ ดวงตาสีแดงเรืองในความมืด เพื่อนคนหนึ่งของเขากรีดร้อง เสียงปืนดังขึ้น แสงวาบสีส้มฉายผ่านใบไม้ แต่สิ่งนั้นไม่หยุด มันพุ่งเข้าใส่พวกเขาด้วยความเร็วเหนือจินตนาการ เลือดสาดกระเซ็น เสียงลมหายใจของอารันติดขัด เขาพยายามมองผ่านหมอกหนา แต่สิ่งที่เห็นคือร่างเพื่อนของเขาล้มลงกับพื้น เงามืดนั้นหันมาทางเขา เสียงคำรามต่ำดังสะเทือนพื้นดิน อารันถอยหลังช้าๆ ปากแห้งผาก และในวินาทีนั้นเอง บางอย่างแตะไหล่เขาเบาๆจากด้านหลัง อารันหันขวับไปอย่างรวดเร็ว ปลายปืนยกขึ้นเล็งโดยสัญชาตญาณ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงความว่างเปล่าและเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ หัวใจของเขาเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม เขาขยับถอยช้าๆ สายตายังคงจับจ้องไปในความมืดเบื้องหน้า เงานั้นยังคงอยู่ ดวงตาสีแดงคู่นั้นจ้องกลับมา แต่ตอนนี้มันไม่ขยับ เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง อารันก้าวถอยอีกหนึ่งก้าว เท้าเหยียบสิ่งนุ่มใต้โคลน เขาก้มลงมอง แสงไฟจากไฟฉายส่องให้เห็นมือของเพื่อนร่วมหน่วย นิ้วแข็งเกร็ง เลือดยังอุ่น เสียงสะอื้นหลุดจากลำคอของอารันโดยไม่รู้ตัว เขากัดฟันแน่น พยายามกลืนความกลัวกลับเข้าไป ทันใดนั้นเสียงวิทยุดังขึ้นจากเข็มขัด ร้อยโทอารันรายงานสถานการณ์ เสียงผู้บังคับบัญชาแผ่วเบาผ่านสัญญาณขาดขาดหายหาย อารันพยายามจะตอบ แต่ก่อนที่เขาจะพูดออกไป เสียงกระซิบดังข้างหู เสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ แผ่วเบาแต่เย็นเยียบ ไม่มีใครนอกจากพวกเรา อารันชะงัก มือที่ถือปืนเริ่มสั่น เขาหันซ้าย หันขวา แต่ไม่เห็นใครเลย หมอกเริ่มหนาขึ้น กลืนทุกสิ่งรอบตัวให้หายไป เขามองเห็นเพียงเงาตัวเองสะท้อนในแสงไฟอ่อน และในเงานั้น เขาเห็นดวงตาสีแดงเรืองขึ้นจากภายใน อารันถอยหลังทันที ลมหายใจสั่นระรัว เขายกปืนขึ้นอีกครั้ง แต่ปลายนิ้วกลับแข็งค้าง ราวกับร่างกายไม่เชื่อฟังคำสั่งของเขาอีกต่อไป ดวงตาในเงานั้นยังคงมองเขา มันเคลื่อนไหวช้าๆ แล้วแยกออกจากเงา กลายเป็นรูปร่างของชายในชุดทหาร เหมือนกับเขา เหมือนกับเพื่อนที่เพิ่งตายไปเมื่อครู่ สุชาตินั่นนายหรือ เสียงของอารันสั่นเครือ ร่างนั้นไม่ตอบ เพียงยกมือขึ้นช้าๆ เลือดหยดจากปลายนิ้วลงบนพื้นโคลน อารันรู้สึกหนาวว่าไปทั่วร่าง ความทรงจำจากภารกิจเมื่อสามเดือนก่อนแล่นเข้ามา ภารกิจที่พวกเขาไม่เคยกลับออกมาครบทีม และเขาคือคนเดียวที่รอด เสียงหายใจแผ่วๆดังขึ้นรอบตัว มากกว่าหนึ่งคน เหมือนทหารทั้งหน่วยกลับมาจากหลุมศพ แต่ไม่มีใครพูด มีเพียงเสียงก้าวเท้าที่แทรกผ่านหมอก อารันหมุนตัว ไฟฉายในมือส่องผ่านร่างโปร่งใสของชายอีกคน ผิวซีดเหมือนกระดูก ตาว้าว่าง แต่ยังคงสวมเครื่องหมายหน่วยเดิม พวกเราทิ้งไว้กลางป่า เสียงนั้นพูดออกมา แผ่วเบาเหมือนสายลมแต่ชัดเจนในหูของอารัน พวกเรายังอยู่ที่นี่ อารันก้าวถอยจนหลังชนต้นไม้ ปืนหลุดจากมือ เสียงโลหะกระทบพื้นดังสะท้อนก้อง ดวงตาทั้งหมดในหมอกหันมาพร้อมกัน แสงไฟกระพริบวูบ แล้วทุกอย่างรอบตัวมืดสนิท เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้น ผสมกับเสียงฝีเท้าที่เดินวนรอบเขา อารันพยายามเอื้อมมือหาปืน แต่สิ่งที่จับได้คือมือเย็นเฉียบของบางสิ่งที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ อารันชักมือกลับทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เขามองลงไป ในแสงไฟสลัวของหมอก มือที่จับเขาไว้ซีดจนเห็นเส้นเลือดดำสีเทา มันบีบแน่นขึ้น นิ้วแข็งราวกับเหล็ก อารันพยายามดึงออก แต่ยิ่งดิ้นแรง แรงบีบก็ยิ่งแน่น เหมือนมันไม่ต้องการให้เขาหนีไปไหน เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว หลายเสียง ชาย หญิง เสียงของเพื่อนร่วมหน่วย เสียงที่เขาจำได้ทุกคน เราอยู่ตรงนี้ นายหนีไม่ได้ ไม่มีใครนอกจากพวกเรา อารันสะบัดตัวสุดแรง หลุดออกจากมือเย็นนั้น เขาคว้าปืนขึ้นมา ยิงออกไปในความมืด เสียงปืนดังสะท้อนก้องทั่วหุบเขา แต่ทุกอย่างเงียบลงทันที ไม่มีเสียงตอบกลับ ไม่มีเสียงแม้แต่ลมหายใจของตนเอง มีเพียงหมอกที่เคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังหายใจร่วมกับเขา อารันค่อยๆหันไปทางด้านหลัง เงาในหมอกเริ่มรวมตัวกัน กลายเป็นรูปร่างของร่างมนุษย์นับสิบ แต่ไม่มีหน้า ไม่มีตา เพียงใบหน้าว่างเปล่าในเครื่องแบบทหารเดิม เสียงกระซิบแปรเปลี่ยนเป็นเสียงเดียว แผ่วเบาแต่หนักแน่น นายทิ้งพวกเราไว้ อารันถอยหลังชนต้นไม้ใหญ่ เสียงลั่นของกิ่งไม้ดังแผ่ว เขาเริ่มจำได้ คืนที่พายุถล่ม คืนที่เขาสั่งถอนกำลัง คืนที่ทิ้งเพื่อนทั้งหน่วยไว้ในหุบเขานี้ ตอนนี้พวกเขากลับมาแล้ว และทุกสายตาที่ไม่มีตา กำลังมองตรงมาที่เขา อารันยืนนิ่ง ลมหายใจติดขัด ขาแข็งเหมือนหิน ร่างกายไม่ยอมขยับแม้แต่น้อย เสียงหัวใจดังในหู ตึกตึก ช้าแต่หนัก เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ร่างไร้หน้าเหล่านั้นเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ ทีละก้าว ทีละคน หมอกเคลื่อนไหวตามจังหวะของพวกมัน กลืนเอาแสงสุดท้ายของไฟฉายเข้าไป อารันพยายามพูด แต่เสียงไม่ออกจากลำคอ เขารู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนอากาศรอบตัวหนาแน่นขึ้น เหมือนบางสิ่งต้องการดึงเขาให้จมลงไป ทันใดนั้น เสียงดัง กรอบ ใต้เท้า เขามองลงไป กระดูกมนุษย์โผล่ขึ้นมาจากดิน เรียงรายยาวสุดสายตา อารันอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เพื่อนร่วมหน่วยที่ตายไป ฝังอยู่ตรงนี้ทั้งหมด เสียงลมหายใจเย็นเยือกพัดผ่านต้นคอ เขาหันขวับ ร่างหนึ่งยืนชิดอยู่ตรงหน้า ใกล้เสียจนเห็นรอยเลือดบนปลอกคอเสื้อ นายสัญญาว่าจะกลับมา เสียงนั้นพูดช้าๆ เสียงของสุชาติ เพื่อนสนิทที่สุดของเขา คนที่เขาปล่อยให้ตายในป่าแห่งนี้ อารันน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว มือสั่น เขายกขึ้นแตะบ่าร่างนั้น แต่มือทะลุผ่านไป ราวกับสัมผัสควัน แสงวาบจากฟ้าแลบฉายทั่วป่า เผยให้เห็นร่างของพวกเขาทั้งหน่วย ยืนล้อมอารันไว้เป็นวงกลม นิ่ง เงียบ สายตาที่มองมาราวกับตั้งคำถามเพียงข้อเดียว ทำไม เสียงนั้นก้องสะท้อนทั่วหุบเขา แรงลมหมุนวน ใบไม้ปลิวว่อน พื้นดินเริ่มสั่น เหมือนป่าทั้งผืนกำลังตื่นขึ้นพร้อมกับวิญญาณที่ไม่อาจหลับได้ อารันทรุดลงคุกเข่า มือกดพื้นดินแน่น ดินเย็นเฉียบ สั่นสะเทือนใต้ฝ่ามือ เหมือนหัวใจของป่ากำลังเต้นร่วมกับเสียงคำถามนั้น เขาเงยหน้าขึ้น สายฝนเริ่มตก หยดแรกเย็นจัด หยดต่อมาหนักขึ้นเรื่อยๆ จนทุกอย่างกลายเป็นม่านน้ำระยิบระยับ เสียงคำถามยังดังอยู่ในหัว ทำไม ดังซ้ำ ไม่หยุด เหมือนฝังอยู่ในเลือดของเขาเอง อารันตะโกนออกมา เสียงแหบพร่า ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมต้องพาอีกคนออกไป พวกเขาสั่งให้ถอนกำลัง หมอกไม่ตอบ แต่ร่างไร้หน้าทั้งหมดขยับเข้ามาใกล้ ดวงตาสีแดงเรืองขึ้นทีละคู่ กลางสายฝนที่โปรยลงเหมือนเลือด สุชาติก้าวมาข้างหน้า ยกมือขึ้นแตะหน้าอกของอารัน ทันใดนั้นภาพในหัวก็แล่นกลับ คืนที่เสียงปืนดัง คืนที่เขาวิ่งหนี คืนที่หันหลังให้เพื่อนที่ร้องขอให้ช่วย ภาพเสียงสุดท้ายของสุชาติยังดังชัดในใจ อย่าทิ้งกัน อารันกัดฟันแน่น น้ำตาผสมกับสายฝน เขาตะโกนอีกครั้ง ผมกลับมาแล้ว ผมอยู่ตรงนี้ ทันใดนั้นเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แสงสว่างวาบทั่วป่า หมอกแตกกระจายออก ร่างของเพื่อนร่วมหน่วยทุกคนหายไป เหลือเพียงอารันยืนอยู่คนเดียวกลางฝน เขาหอบหายใจแรง มือยังคงสั่น แต่บางสิ่งยังคงอยู่ จากใต้โคลนตรงหน้า ปลอกคอกองทัพเก่าถูกฝังครึ่งหนึ่ง ชื่อร้อยโทสุชาติกาญจนา ยังอ่านได้ชัดเจน อารันยื่นมือออกไปแตะ ปลายนิ้วสัมผัสโลหะเย็นเยียบ และในขณะนั้นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้งจากทุกทิศทาง ตอนนี้นายก็อยู่กับพวกเราแล้ว อารันชะงักค้าง เสียงนั้นล้อมรอบมาจากทุกทิศทาง เบาแต่ชัดเจน เหมือนลมพัดผ่านกระดูกของป่า เขายืนนิ่ง ฝนยังคงตกหนัก เม็ดฝนกระทบหมวกเหล็กเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่หัวใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะอีกต่อไป อารันพยายามหันไปรอบๆแต่โลกเริ่มหมุน ภาพต้นไม้บิดเบี้ยว เสียงน้ำกลายเป็นเสียงหอบของคนจำนวนมาก หมอกกลับมาอีกครั้ง หนาทึบกว่าเดิม กลืนแสงทุกอย่างให้ดับลง จนเขาไม่เห็นแม้แต่เงาของตนเอง มือของเขายังจับปลอกคอแน่น แต่ตอนนี้มันอุ่น อุ่นเหมือนเพิ่งผ่านเลือดใครบางคน อารันเงยหน้าขึ้น และเห็นแสงวาบบางอย่างอยู่ไกลออกไป มันคือแสงจากกองไฟ เล็กๆสั่นไหวในหมอก เขาก้าวไปข้างหน้า หนึ่งก้าว สองก้าว เสียงรองเท้าทหารย่ำโคลนดังสม่ำเสมอ เขามองเห็นเงาคนรอบกองไฟ สวมเครื่องแบบเดิม สีซีดจากเวลา ทุกคนหันมามองเขาพร้อมกัน ใบหน้าแต่ละคนซีด รอยแผลยังอยู่ บางคนไม่มีแขน บางคนไม่มีตา แต่ทุกคนยิ้มให้เขา สุชาติยืนอยู่ตรงกลาง ถือหมวกเหล็กของอารันไว้ในมือ เรารออยู่นานมาก เสียงของเขานุ่มและเศร้า ตอนนี้นายไม่ต้องไปไหนอีกแล้ว อารันพยายามพูด แต่ไม่มีเสียงออกมา ลมหายใจของเขาหนักขึ้น สายตาเริ่มพร่ามัว เขามองลงไปที่หน้าอกตัวเอง มีรอยเลือดสีเข้มซึมออกมาจากกลางเครื่องแบบ อารันยื่นมือแตะ เลือดนั้นอุ่น และในวินาทีนั้น เขาจำได้ทุกอย่าง เสียงปืนสุดท้าย แรงระเบิด เศษดินที่กระเด็นใส่หน้า ความมืดที่กลืนเขาไปในคืนเดียวกันนั้น เขาไม่เคยรอดจากภารกิจนั้นเลย เขาอยู่ที่นี่มาตลอด ในป่า ในหมอก กับพวกเขา สุชาติยื่นมือออกมา อารันมองหน้าเพื่อนเก่า แล้วค่อยๆยื่นมือกลับ ฝนหยุดตก หมอกสงบ ทุกเสียงเงียบ และแสงจากกองไฟ ค่อยๆลุกโชนขึ้นอีกครั้ง เปลวไฟสว่างขึ้นช้าๆ แสงสีส้มสะท้อนบนใบหน้าของเหล่าทหาร เงาเต้นไหวไปมารอบลาน เหมือนทุกสิ่งมีชีวิตของมันเอง อารันยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขา ไม่รู้สึกถึงความเย็นของฝนอีกต่อไป ไม่รู้สึกถึงน้ำหนักของปืนในมือ ราวกับร่างกายของเขากำลังเบาขึ้นเรื่อยๆ สุชาติยื่นหมวกเหล็กคืนให้ อารันรับไว้ โลหะเย็นเฉียบในมือ แต่ทันทีที่เขาสวมลงบนศีรษะ ความทรงจำทั้งหมดก็ไหลกลับเข้ามา เหมือนคลื่นทะเลซัดซ้ำเข้าหาฝั่ง เสียงคำสั่ง เสียงระเบิด เสียงร้องขอชีวิต ทุกเสียงปะทะเข้ามาในหัวพร้อมกัน จนเขาแทบทรุด แต่แล้ว ทุกเสียงเงียบลง เหลือเพียงเสียงไฟแตกเปาะแปะ และสายลมที่พัดเบาๆ สุชาติเดินเข้ามาใกล้ มือวางบนบ่าของอารัน ภารกิจจบแล้วเพื่อน คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่น้ำหนักของมันเหมือนปลดพันธนาการทั้งหมด อารันมองหน้าเพื่อนร่วมหน่วยทีละคน สีหน้าพวกเขาไม่โกรธ ไม่เศร้า แต่สงบ เหมือนพร้อมจะจากไป หมอกเริ่มเคลื่อนไปทางขอบป่า ช้าช้า ร่างของทหารแต่ละคนเริ่มเลือนหายไปในควัน รวมทั้งสุชาติ อารันพยายามจะเรียก แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ มือของเขาเอื้อมไปข้างหน้า แต่สัมผัสได้เพียงอากาศว่างเปล่า แสงจากกองไฟเริ่มมอด เหลือเพียงควันบางๆลอยขึ้นสู่ฟ้า และในควันนั้น เงาร่างสุดท้ายของสุชาติ หันกลับมามองเขาอีกครั้ง ยิ้มบางๆ ก่อนจะหายไปพร้อมหมอก อารันยืนอยู่เพียงลำพัง ท่ามกลางป่าที่กลับมาเงียบสงัด กลิ่นฝนยังคงลอยในอากาศ แต่ทุกอย่างต่างออกไป เขามองไปที่ปลอกคอในมือ ชื่อของสุชาติยังอยู่ แต่ตอนนี้มีอีกชื่อสลักข้างใต้ อารันสิริวงศ์ สายลมเย็นพัดผ่าน เหมือนเสียงกระซิบสุดท้าย ไม่มีใครนอกจากเรา อารันจ้องมองปลอกคอในมือ แสงอาทิตย์แรกของรุ่งเช้าส่องผ่านหมอก กระทบตัวอักษรโลหะให้ส่องแสงวาววับ เขายืนนิ่งอยู่นาน เหมือนพยายามทำความเข้าใจกับความจริงที่เพิ่งเกิดขึ้น ลมหายใจของเขาช้า มั่นคง ไม่มีความกลัวอีกแล้ว เพียงความเงียบที่แผ่คลุมหัวใจ รอบตัวเขา ป่ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงนกเริ่มร้อง เสียงลมพัดยอดไม้ กลิ่นใบไม้เปียกฝนโชยเบาๆ อารันค่อยๆเดินออกจากลานไฟ รองเท้าบูทต่อจมลงในดินนุ่ม แต่ไม่มีรอยเท้าใดเกิดขึ้นตามหลัง มีเพียงเงาของเขา ที่ทอดยาวและค่อยๆจางหายไปกับแสงเช้า เขาเดินตามเส้นทางเก่าที่พวกเขาเคยใช้กลับฐาน เส้นทางที่ถูกกลืนโดยป่ามานานหลายปี ทุกก้าวที่เดิน เหมือนเขาได้ยินเสียงเพื่อนร่วมหน่วยเดินเคียงข้าง เสียงพูดคุย เสียงหัวเราะ เสียงเตือนให้ระวัง เมื่อถึงเนินสุดท้าย อารันหยุด มองลงไปยังหุบเขาที่เต็มไปด้วยหมอกสีขาว ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น ส่องแสงสีทองอ่อนเหนือยอดไม้ เขายกมือขึ้นทำวันทยาหัตถ์ช้า มั่นคง เหมือนทหารผู้รายงานภารกิจครั้งสุดท้าย จากนั้นเขาก้าวลงไปในหมอก ร่างค่อยๆจางหาย เหมือนละอองฝนที่กลืนเข้าไปในแสงเช้า เพียงเสียงสุดท้ายที่ยังคงลอยอยู่ในอากาศ เสียงทุ้มชัด มั่นคง ไม่มีใครนอกจากเรา เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วหุบเขา ลอยผ่านยอดไม้ แผ่วเบาแต่มั่นคง เหมือนคำสาบานที่ไม่เสื่อมคลาย หมอกค่อยๆคลี่ตัวออก เผยให้เห็นลานป่าที่ว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของกองไฟ ไม่มีรอยเท้าของทหาร มีเพียงใบไม้ที่ถูกลมพัดไหวเบาๆ บนพื้นตรงกลางลาน ปลอกคอเหล็กสองอันวางเคียงกัน สะท้อนแสงอาทิตย์อ่อนยามเช้า ราวกับยังคงมีชีวิตอยู่ เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ขบวนลาดตระเวนของกองทัพมาถึง นายทหารหนุ่มก้มลงมองปลอกคอทั้งสอง สีหน้าเปลี่ยนไปทันทีเมื่ออ่านชื่อร้อยโทสุชาติกาญจนา ร้อยโทอารัญศิริวงศ์ เขาหันไปบอกผู้บังคับบัญชา พวกเขาเป็นหน่วยที่หายไปเมื่อสามปีก่อนครับ ผู้บังคับบัญชายืนนิ่ง สายตาเคร่งขรึม ไม่มีทางเราเพิ่งเจอรายงานของอารัญเมื่อเดือนก่อน นายทหารหนุ่มชะงัก รายงาน ผู้บังคับบัญชาพยักหน้า ใช่เขาส่งรายงานภารกิจจากพื้นที่นี้ ผ่านสัญญาณเข้าฐานโดยตรง เสียงของเขาชัดเจนมาก ทั้งสองคนหันมองรอบป่า เงียบ มีเพียงเสียงนกในระยะไกล และสายลมที่พัดผ่านหมอก จากยอดเนินอีกฟากหนึ่ง เหมือนมีเงาคนในเครื่องแบบยืนอยู่ ตรงท่ามกลางแสงแดดอ่อน แสงสะท้อนจากหมวกเหล็กวูบวาบ ก่อนที่เงานั้นจะหายไปในหมอกเหมือนไม่เคยมีอยู่ นายทหารหนุ่มขนลุก มือกำปลอกคอไว้แน่น ลมเย็นพัดเฉียดแก้ม และในเสียงลมนั้น เขาเหมือนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ภารกิจยังไม่จบ หมอกยามเย็นเริ่มโรยตัวอีกครั้ง ลมจากภูเขาเย็นเฉียบพัดผ่านยอดไม้ เงาของวันค่อยๆละลายเข้าสู่ความมืด ลานป่าที่เคยเต็มไปด้วยเสียงปืน บัดนี้เหลือเพียงเสียงใบไม้ไหวอย่างสงบ ขบวนทหารค่อยๆถอนกำลังออกจากพื้นที่ ผู้บังคับบัญชาเดินกลับไปยังรถบรรทุก แต่ก่อนจะก้าวขึ้น เขาหันกลับมามองหุบเขาอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความเคารพและเศร้าเงียบ พักให้สบายพี่น้อง เขาพูดเสียงแผ่ว ก่อนจะทำวันทยาหัตถ์ไปทางป่า แสงสุดท้ายของดวงอาทิตย์ตกกระทบปลอกคอทั้งสอง ส่องแสงระยิบในหมอก เหมือนดวงดาวเล็กๆสองดวง ที่ยังคงส่องอยู่เพื่อบอกว่าที่นี่มีคนเคยยืนหยัด เมื่อความมืดกลืนทุกอย่าง ลานป่ากลับมาว่างเปล่าอีกครั้ง แต่ในสายลมที่พัดผ่าน ยังคงมีเสียงกระซิบเบาๆ เสียงที่ฟังคล้ายคำสาบานจากอดีต ไม่มีใครนอกจากเรา และจากที่ลึกที่สุดของป่า แสงไฟดวงเล็กปรากฏขึ้น เหมือนกองไฟเก่าที่ไม่มีวันดับ ส่องแสงอุ่นอยู่ในเงามืด เป็นเครื่องเตือนใจว่า บางภารกิจไม่เคยสิ้นสุด และบางวิญญาณไม่เคยหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์